าทอะไรวันนี้มาหาพี่เจจิตรินทร์กับผมวันนี้มาเชียร์พี่บอสใช่ปหมใช่ครับผมใช่ใช่บอสให้พี่น้องวันนี้มาเชียร์บอสใช่ไหมมาหาพี่เจเขาไม่ได้มาเชียร์บอสเหรอบอสมาเชียร์บอสมาเชียร์บอสครับไปดูควาสิงแฟมิลี่ปะไปครับร้องเพลงร้องเพลงบอสได้ไหมขอขอหนึ่งท่อนค่ะร้องเพลงร้องบอสร้องเพลงร้องบอส จริงจรงหัจริงจริงหัจริงจริงงงมาะโวันนี้แข่งไง้างากร่ แข่งซูเปอร์เทนกันเป็นไงมันรับมันรับ,บเราเราไม่ได้แข่งด้วยบอส<ร>ไม่ได้แข่งด้วยมออกน <c oughs> ้องแน็กกับฮอตยังแข่งกันอยู่ปะแข่งอยู่เป็นยังไงตอนนี้ถึงไหนแล้วอโหวตฝากโหวตได้นะฝากโหวตได้ผมเอ็ดี้ที่แปดนะครับผมเอ็ดดี้บอสครับตัวจัมัน U A R A K ครับผม<า> โบได้อยู Hai, ch <era> game, i nah i a, ่ใช่ปะโบได้ถึงวันสุดท้ายเนี่ยัอาทิตย์สุดท้ายก็โบดโบใหงโบนเป็นวันสุดท้ายได้ก็ผมโบดมีเฉยเฉยของของฮอตเตอร์อะไรนะ S ย8ครับ S ยี่สิครับ S ยีเฮ้ย S ยี่สิบหครับของโบครับ XL ครับโอ๊ยเเว่นเลือด มีคี่ค่ะอันนี light, like ้แม่ร้ายเหรอคะเอาอะไรล่ะร้ายอยู่ไรคะแอ๊ดแอ๊ดดหยุดบอลเลยหนึ่งะหนยได้ร้อยกว่าร้อยเท่าไหร่แล้วบบเดียร์ไรล่ะมีคนรอเขาไม่หมดไม่ตอบเขาแจมด โบ๊ทคะอ๋อครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้โบ๊ทนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะคะอย่าลืมให้ซับสไครต์กับกระดิ่ง,งนะนะา